สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมวัดสวยๆในจังหวัดอยุธยากัน จริงๆแล้วในจังหวัดอยุธยาเองเนี่ยมีวัดสวยๆเยอะแยะ มากมายเต็มไปหมดเลย และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผม จะนำมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัดแรกกันนะครับ มีชื่อว่า วัดตะโกนะครับ จังหวัดอยุธยา สร้างเมื่อปี 2345 และต่อมาวิสุงครามสีมาเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2541 ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพระอุโบสถ หลังใหม่ ที่เพิ่งสร้างขึ้นมา เดี๋ยวเราเข้าไปชมทางด้านในกันนะครับ โดยพระอุโบสถ หลังใหม่นี้นะครับ จะมี องค์พระประธาน ที่ประดิษฐานของ องค์หลวงพ่อรวยเอาไว้นะครับ เป็นองค์ใหญ่สีทอง ภายในเนี่ย มีจิตรกรรมฝาผนัง และภาพพุทธประวัติ บริเวณโดยรอบ ของ อุโบสถหลังใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะมี รูปปั้น ที่เป็น สัตว์ใน วรรณคดีนะครับต่างๆล้อมรอบอยู่มากมาย ในส่วนตรงนี้ก็จะมี รถไฟโบราณนะครับ ท่านที่ชอบ การถ่ายรูปเซลฟี่ก็สามารถมา เดินเล่นถ่ายภาพกันบริเวณนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็น ในส่วนที่เป็นที่ตั้งวัดดั้งเดิมนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเจดีย์2ชั้นนะครับ ภายในวัดเนี่ย จะมีศาลา ประดิษฐานของหลวงพ่อต่างๆมากมายนะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลากลางน้ำ โดยมีพญานาคสีขาวล้อมรอบ ชั้นล่างเนี่ยจะ บรรจุโลงแก้ว ขององค์หลวงพ่อรวยเอาไว้นะครับ วัดที่สองนะครับ ชื่อวัดสตือ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก ภายในวัดมีพระพุทธปางไสยญาติหรือพระนอนนะครับ องค์สีขาวองค์ใหญ่ มีความยาวอยู่ที่ 52 เมตร กว้าง 9 เมตร และสูง 16 เมตรนะครับ วัดที่3นะครับ วัดบึงลัทธิวัน เป็นวัดลาดมหานิกาย สร้างเมื่อปี 2350 ภายในวัดเนี่ย มีพระมหาธาตุเจดีย์ สัมมาสัมโพธิญาณ ลักษณะผสมระหว่าง พระธาตุพนม 2 องค์พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ และ 3 เจดีย์มหาธาตุวรมหาวิหาร ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายในนะครับ จะมีพระธาตุ และรูปจิตรกรรมฝาผนังโดยรอบ มีความสวยงามและละเอียดอ่อนเป็นอย่างยิ่งครับ และยังได้ประดิษฐาน พระพุทธรูป ปาง ปรินิพพาน ขนาดเท่าองค์จริง ที่อยู่ณ กุสินาราอีกด้วยนะครับ โดยภายในนะครับก็จะมี รูปปั้น ที่เป็นเกจิอาจารย์ดังๆอยู่โดยรอบ โดยแบ่งเป็นห้องๆนะครับ อย่างเช่นห้องนี้นะครับ ก็จะมี หลวงปู่ขาวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น หลวงปู่แหวนนะครับ บริเวณต่อมาก็ จะเป็นประตู ที่เชื่อมออกไปทางออก ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่มีความละเอียด สวยงาม บริเวณรอบนอกนะครับก็เป็น ศิลาแลงเป็นรูปพญานาคนะครับแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ บริเวณวัดเงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนฝั่งตรงข้ามของวัด ที่กำลังก่อสร้างขึ้นมาใหม่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมต้องขอ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ